สวัสดีค่ะ take นี้ take 2นะคะ เพราะว่า take แรกมันไม่มีเสียงเนาะ วิดีโอแรกมันไม่มีเสียงเซนก็ลบวิดีโอไปแล้วนะคะ วันนี้ เซนก็จะมาบอกว่า น้องหมาของเซนเนี่ยที่ชื่อน้องพีโม่นะคะ น้องกินอะไรเป็นอาหารนะคะ น้องก็จะกิน ถ้าน้องไม่เบื่อนะคะ น้องก็จะกินอาหารเม็ดยี่ห้อสมาร์ททัชที่มันเป็นสูตรอายุ1ปีขึ้นไปนะคะ น้องพีโม่นะคะก็เป็นหมาสายพันธุ์ปอมนะคะ ถ้าน้องไม่กินอาหารเม็ดน้องก็จะกินอาหารเปียกกับไส้กรอกแล้วก็สติ๊กของน้องหมาแทนนะคะ แล้วก็ที่เราให้น้องลองกินตอนนี้ก็คือกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมเซเว่นนะคะ น้องก็ถือว่าชอบกินอยู่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี น้องก็ยอมกินนะคะ ปกติน้องพีโม่เนี่ยเป็นหมาที่แบบเลือกกินแล้วกินยากมาก แต่ว่าหลังจากที่ให้กินกล้วยแล้วก็ขนมต่างๆนานานะคะ ที่วันหลังนะคะเซนก็จะมารีวิวว่าน้องพีโม่กินขนมเป็นของยี่ห้ออะไร แล้วก็แบบแท่งหรือแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เพราะว่าขนมน้องมันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวไปทีละอันนะคะ คลิปต่อไปอะค่ะนะทุกคนน้องก็จะกินประมาณนี้นะ แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้น้องก็จะกินตอนเช้านะคะ น้องก็จะกินไส้กรอกทุกเช้านะคะ แล้วก็ตอนเย็นน้องก็จะกินอาหารเม็ดทุกวันนะคะ กินเป็นของยี่ห้อสมาร์ทฮาร์ทสูตรอายุ1ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าน้องเบื่ออาหารเบื่ออาหารเม็ดอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะให้น้องกินพวกนมอัดเม็ดวิตามินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขนมต่างๆนานานะคะ มันมีหลายยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเซนก็จะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งเป็นแยกต่อจากคลิปนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เซนก็กำลังสั่งขนมของน้องหมามาอยู่นะคะ เดี๋ยว ที่หลังจากคลิปนี้ลงไปปุ๊บ เดี๋ยวเซนก็จะมารีวิววันหลัง เพราะว่าอาหาร ขนมหมาตอนเนี้ย ขนมหมาของน้องหมดไปแล้ว นะคะ หลังจากที่เราคุยกันเต็มที่แล้วนะคะ เราพูดดังมากนะคะ แต่ว่าน้องหมาก็ไม่ตื่น ดูสิคะ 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 เห็นไหมข้างนอกก็เสียงดัง ก็เปิดทีวีไว้ด้วยนะคะ แต่น้องก็ไม่ตื่น เราพูดดังมาก น้องก็ไม่ตื่น นี่ ช่วงนี้น้องนอนแอร์นะคะ นอนแอร์นะคะ เพราะว่าข้างนอกมันร้อนนะคะ ข้างนอกมันร้อนนะคะ ถ้าข้างนอกมันร้อนเกินไป น้องก็จะเป็น heat stroke นะคะ น้องก็จะเป็น heat stroke นะคะ ก็ช่วงร้อนๆน้องก็จะมาได้มานอนข้างใน บ้านนะคะ ในห้องนอนของเรานะคะ หลายคนถามว่า พี่คะ พี่คะ น้ำยาอาบน้ำน้องหมาพี่ใช้เป็นยี่ห้ออะไรนะคะ พี่ เซนนะคะก็จะ